โอเคนะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆด้วยนะครับ ก็ พี่เรียนอยู่เครื่องกลปี1นะครับ ที่ลาดกระบังนะครับ ก็เดี๋ยวนี้พี่จะมาเฉลยนะ เป็นโจทย์ เกี่ยวกับแบบฝึกหัดโมเมนตัมนะครับ และการอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะขอเริ่มที่ข้อ1เลยนะครับ ก็ ขออนุญาตใช้เมาส์เขียนนะ เพราะว่าไม่ได้มีปากกานะ ผมเขียนในโน้ตบุ๊กนะครับ เริ่มข้อแรกเขาบอกว่าวัตถุมวล A เนี่ยมีมวลครับ อย่างแรกมี m ครับ เท่ากับ 3 กิโลกรัมครับ จากนั้นก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว นะครับ เป็นดังนี้ 3i แล้วก็ลบ 4j นะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ จงคำนวณ 1.1 องค์ประกอบโมเมนตัมนะครับ ในแกน x และแกน y นะครับ เดี๋ยวเรามาคิดในแกน x และแกน y กัน ซึ่งในแกน x เนี่ย ความเร็วเนี่ยก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะ แกน x อันนี้คือของแกน y นะครับ i เนี่ยก็คือ x j ก็คือ y นะครับ องค์ประกอบในแกน x ก็คือ โมเมนตัมถูกป่ะ โมเมนตัมองค์ประกอบในแกน x ก็ px นะครับ ปกติสูตรมันเป็นอะไรครับ mv ถูกป่ะครับ ซึ่งมันก็เท่ากับ m ของเราก็คือ 3 ครับ คูณอยู่กับ v ก็คือตรงนี้เป็น 3 ครับ 3 นี้นะ โอเค เราไม่ต้องใช้ i ก็ได้ 3คูณ3ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เป็น 9 ถูกป่ะครับ 9 กิโลกรัม เมตรต่อวินาทีครับ แล้วก็ยังมี ในส่วนของประกอบแกน y ด้วยนะครับ มันก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ผมขอแทนเลขเลยนะ ก็คือ 3 เหมือนเดิมครับ ตั้งเลย คูณกับ เครื่องหมายลบตรงนี้ก็คือ 4 ครับ เครื่องหมายลบให้มันด้วย มันก็เท่ากับลบ12 กิโลกรัมนะครับ ดอทกับเมตรต่อวินาทีครับ แล้วก็จะเสร็จในข้อของ 1.1 ต่อมา 1.2 ครับ ใช้สีนี้นะ สีอะไรดี สีเขียวนี้แล้วกันนะครับ 1.2 ก็ เป็นขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับ ตรงนี้ ขนาดและทิศทางของโมเมนตัมครับ ขนาดก็เป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ square root ครับ ก็เอา เนี่ยครับ 2 ตัวนี้เลยนะครับ มาบวกกันยกกำลัง2นะครับ ทำแบบนี้ครับ เป็น 9 ยกกำลัง2นะครับ บวกกับ ลบ12ยกกำลัง2ครับ ซึ่งมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ9เนี่ยก็คืออะไรครับ9 9 81ถูกป่ะครับ บวกกับลบ12ยกกำลัง2ก็12 12เป็น144ครับ บวกกันลองดู4ตรงนี้ บวกอันนี้5ครับ8บวก4เป็นเท่าไหร่ครับเป็น12ถูกป่ะครับ125ครับ อย่าลืมใส่รูท125ก็คือเท่าไหร่ครับ เป็น15นั่นเองนะครับคำตอบก็จะตรงกับตรงนี้ ใส่หน่วยไปกิโลกรัม นะครับเมตรต่อวินาทีครับ แล้วก็เขาให้หาอะไรครับ ทิศทางก็คือเซตานี้ นะครับ ก็คือแทน นี้ลบ1ครับ วงเล็บ นะครับ ต้องเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งไว้ข้างบนนะครับลบ12ปุ๊บ แล้วก็9ลงมาหารครับ โอเค ลองกดเครื่องคิดเลขแล้วมันจะได้นะครับลบ53องศานะครับ หรือถ้าจะตอบเป็น ถ้าใครจะตอบเป็น ให้เป็นบวกนะครับ คิดเป็นทิศบวกนะครับ มันก็จะได้เท่ากับตรงที่โจทย์ตรงนี้นะครับ ก็คือ307นะครับ องศานะ ประมาณนี้ครับ นี้ในส่วนของข้อที่1นะครับ ต่อมาจะเป็นข้อที่2ข้อ2ก็เป็นลูกบอลลูก1มวลเท่านี้นะครับ มีความเร็วเท่านี้ มวลลูกที่1นะครับ นี้เป็น m1 นะครับ ซึ่งมีความเร็วเท่าไหร่ครับ 1.5 เองครับ เมตรต่อวินาที พุ่งเข้าชน มวล m2 ครับ มีมวล 0.3 ตรงนี้นะ อันนี้ 0.3 อีกอันหนึ่งตรงนี้เป็นอะไร 0.2 ครับ ซึ่งมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ครับตรงนี้ u เนี่ยเท่ากับลบ4เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้ไม่ใช่แล้ว10นะเป็นจุดนะ เขาบอกว่าให้หา v1 และ v2 นะครับ ก็เริ่มแรก ที่ต้องทำเนี่ยก็คือตั้งเป็นสมการก่อนเลยครับ ซิกมา p ก่อนชนนะครับกอไก่นะก่อนชน กับซิกมา p หลังชนครับ ก่อนชนมีอะไรบ้างก็มี m1 u1 ถูกปะครับ บวกกับ m2 u2 เท่ากับ m1 v1 นะครับ บวกกับ m2 v2 ครับ จากนั้นเนี่ยผมจะย้าย ที่เป็น m1 v1 เนี่ยมันลบกับ m1 u1 แล้วก็เอา m2 u2 เนี่ย ย้ายไปให้เป็นลบนะครับ ก็เป็น m2 v2 ลบ m2 u2 ครับ จากตรงนี้นะ แล้วผมก็จะดึง m ออกมานะครับ จะได้แบบนี้นะครับ เป็น m1 u1 นะครับ ลบ v1 ตรงนี้ เท่ากับ m2 ตรงนี้นะครับ ก็เป็น v2 ครับ ลบ u2 ตรงนี้ติดเป็นสมการที่ 1 นะครับ ต่อมา เราก็มาใช้สูตร การอนุรักษ์พลังงานนะครับ E 1เท่ากับ E 2หรือใครจะเป็นซิกมา E 1เท่ากับ E 2ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น1/2เนี่ย ทุกพจน์มันตัดกันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ขอเขียนแล้วกันนะครับ นี่ลบไป มันจะเป็นอะไรครับ ถ้าเราตัด1/2ไปจะเหลืออะไรครับ จะเหลือ m1 u1 กำลัง2นะครับ บวกกับ m2 u2 ยกกำลัง2ครับ เท่ากับอะไรครับ ก็ m1 v1 กำลัง2บวกกับ m2 u v2 ยกกำลัง2ครับ ผมก็จะทำการดึงตัวร่วมออกมานะครับ โดยที่ย้ายตัวนี้เนี่ยไปลบกับตัวนี้นะครับทำเหมือนพจน์นี้เลยครับ ซึ่งพอทำแล้วเนี่ยเราก็ดึงตัวร่วมได้นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น u1 ยกกำลัง2นะครับ ลบกับ v1 กำลัง2ครับ อีกฝั่งนึงก็เหมือนกันครับ เป็น m2 นะครับ แล้วก็เป็นอะไรครับ v2 ยกกำลัง2ครับ ลบกับ u2 ยกกำลัง2ก็ที่เป็นสมการที่2ครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นแบบนี้นะครับ ก็เอา สมการ ที่1นะครับ เอาสมการที่2เนี่ยหารกับสมการที่1นะครับ2หาร1เห็นไหมครับ มันจะตัดกันได้นะครับ ตัวนี้เราก็แยกเป็น u1 ลบ v1 กับ u1 บวก v1 ครับ ซึ่งจะตัดกับตัวนี้ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เป็น m1 ตั้งก่อน แล้วก็ตัวนี้แยกออกมาครับ u1 ลบ v1 แล้วก็ u1 บวก v1 ครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็น m2 v2 ก็ v2 กำลังไม่มีกำลังดิ v2 ลบ u2 ครับ คูณอยู่กับ v2 บวก u2 นะครับ ตรงนี้ หารเลยครับปึ๊บ ปึ๊บหารกับ ก็คือสมการที่1ครับก็ m1 ตั้ง วงเล็บ u1 ลบ v1 อีกข้างหนึ่งก็เป็น m2 e2 ลบ u2 นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นอะไรครับมันตัดกันได้ถูกป่ะครับ มันตัดอะไรได้บ้างครับตัด m1 ได้ตัดตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ตัดกันครับปึ๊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 บซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะเหลืออะไรครับมันเหลือ u1 บวกกับ v1 นะครับเท่ากับ v2 บวกกับ u2 นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะให้มันเหลือแค่ v นะครับซึ่ง v2 สุดท้ายเนี่ยมันจะได้อะไรครับเป็น u1 บวกกับ v1 ลบ นี้ย้ายไปจากบวกย้ายเป็นลบฝ่ายนี้ให้เหลือ v2 ก็เป็นลบ u2 ติดเป็นสมการที่3ครับ ทีนี้ผมจะเอาสมการที่3เนี่ยนะครับไปแทนใน ส่วนของสมการที่1ครับแล้วก็กระจาย m เข้ามาในแต่ละตัวก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ ตรงนี้เราใช้แบบนี้ได้ ครับขอมาคิดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเลยหน้ากระดานไปนะครับ เริ่มกันเลยครับ ก็อย่างแรก เราก็กระจาย m เข้าไปก่อนครับตรงนี้เป็น m1 u1 นะครับ ลบกับ m1 v1 ครับ มันจะเท่ากับ m2 v2 ครับลบกับ m2 u2 ครับ สมการที่3เนี่ยเอาไปแทนครับก็คือแทน v2 ด้วยตัวนี้นะครับ m1 ของเราเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ m1 เป็น 0.2 ถูกป่ะครับ คูณกับ u1 ก็คือ 1.5 ครับ ลบกับ m1 เหมือนเดิมครับก็คือ 0.2 ตรงนี้ ติด v1 ครับก็คูณก็ใส่ v1 ไป เท่ากับอะไรครับ m2 ก็คืออะไรก็คือ 0.3 ถูกป่ะครับ 0.3 ตรงนี้เนี่ยมันคูณอยู่กับอะไรครับทางก้อนเนี่ย v2 แล้วก็มาใส่เลยครับ เป็น u1 นะครับ u1 ก่อนเอาทีละตัวนะ u1 เป็นอะไรเป็น 1.5 ครับ บวกกับ v อะไรเนี่ยบวกกับ v1 ถูกป่ะครับ v1 ก็ไม่รู้แล้วก็ติดเอาไว้ครับ ลบกับ u2 ครับ ลบกับ u2 ก็คือลบ กับ u2 ก็คือลบ4ครับ ถูกป่ะครับ ก็เสร็จของในส่วนของก้อน นี้อยู่นะครับ โอเคบรรทัดไม่พอผมจะขอมาเขียนตรงนี้นะลบตรงนี้นะครับ m2 คืออะไรครับ 0.3 ครับ ลบกับ 0.3 ที่คูณอยู่กับ u 2ก็คือลบ4นะครับ ลบ0ลบ4ไหมลบ4หรือ 0.4 อ่ะ ขอดูโจทย์ใหม่นิดนึงนะครับ ลบ 0.4 นะครับ ถูกไหมเนี่ยลบ 0.4 0.4 นะครับ ตรงนี้ลบนิดนึงนะ ตรงนี้จะต้องเป็นลบ 0.4 ครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาคูณในแต่ละส่วนก่อนนะครับ ก็เป็นผมจะขอคิดก้อนนี้ก่อนนะครับโดยที่จะมาแทนตรงนี้ ครับจะได้เป็น 0.2 เนี่ยคูณกับ 1.5 ครับมันจะได้ 0.3 ครับ 0.3 ลบกับ 0.2 v1 ที่เราติดเอาไว้นะครับ มันจะได้เท่ากับอะไรครับ ตรงนี้ ก็ผมจะเอาอะไรครับ 0.3 กระจายเข้าไปในแต่ละตัวนะครับ เป็น 0.3 เนี่ยคูณกับ อะไรครับ 1.5 ครับ 0.45 ครับตรงนี้ 0.45 บวกกับ 0.3 คูณ v1 ก็เป็น 0.3 v1 ครับ ตรงนี้ก็บวกกับ 0.3 คูณกับ 0.4 ครับ เป็น 0.12 ครับ ตรงนี้ก็เอา เนี่ยลบไปแล้วก็มาทำในก้อนนี้ต่อนะครับ เป็น 0.3 คูณกับ 0.4 ครับ ก็ได้ลบ 0.12 แต่ลบกับลบกลายเป็นบวกครับ 0.12 ตรงนี้ ครับ จากนั้นตัวไหนบวกกันได้เราบวกกันเลยครับ เป็น 0.45 ตรงนี้นะครับ บวกกับตรงนี้ 0. เท่าไหร่ครับเนี่ย 0.12 ถูกป่ะ 0.12 แล้วก็บวกกับ 0.12 อีกทีนึงนะครับ มันจะได้ 0.69 นะครับ 9v บวกกับตรงนี้ก็เป็น 0.3 ของ v1 นะครับ ต่อมาฝ่ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จุด2ของ v1 เราก็ย้ายตรงนี้เนี่ยนะครับไปลบกับฝ่ายนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้เนี่ย ย้ายมาบวกกับ 0.3 นะครับ โอเคปะก็เป็น 0.3 ลบกับ 0.69 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น 0.3 นะครับ บวกกับ 0.2 ของ v1 นะครับ โอเคปะ 0.3 เนี่ยนะครับ ลบกับ 0.69 ครับ มันได้ ลบ 0.39 นะครับ ขอเขียนตรงนี้ใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นลบ 0.39 นะครับ เท่ากับตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 0.5 ถูกป่ะครับ ผมจะขอย้ายมาหารเลยนะ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น v 1ครับ ซึ่งคำตอบออกมาเนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับ 0.39 หารกับ 0.5 มันจะติดลบเป็นลบ 0.78 นั่นเองนะครับ ลืมใส่ตรง i ให้มันด้วยนะ เดี๋ยวลบใหม่ดีกว่าไหมเดี๋ยวเขียนบรรทัดใหม่ให้นะครับ เป็น v 1เท่ากับ 1 นะครับ ลบ 0.78 i นะครับ เมตรต่อวินาทีครับ โอเคป่ะ พอเราได้ v 1แล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอา v 1ตรงนี้เนี่ยมาแทนในสมการตรงนี้ ซึ่งก็เป็น v 2เท่ากับอะไรครับ u 1เราก็รู้แล้วนี่ว่าเป็น 1.5 ถูกป่ะครับ บวกกับอะไรครับ บวกกับ v 1ตรงนี้ก็คือลบ 0.78 ครับ แล้วก็เอามาลบกับ u u คือเท่าไหร่ครับลบ 0.4 ลบ 0.4 เจอกับลบข้างหน้าก็เป็นบวกครับคำตอบทั้งหมดเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับ คิดออกมาแล้วเราได้ 1.12 i เมตรต่อวินาที ข้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเป็นในส่วนของข้อ 1 และข้อ 2 ที่มาเฉลยก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใน part ถัดไปในข้อถัดไปนะครับ